สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลับมาอีกครั้งกับช่องเอเอ
<laughs> ช่อง Aofbha Channel ในช่วง เอ เอ Reaction ทำไมอะคายลิ้นทิ้งก่อนไหมอะหรือว่ายังไงทำไมใจมันไม่อยู่กับเนื้อกับตัว้
โอ ยตอนมึงไม่อยู่เนี่ยกูพูดผิวไม่มีผิดเลยนะ
มัน หรอ
เออ พอกลับมาเหมือน <laughs>
เริ่มใหม่เริ่มใหม่กูว่ามึงต้องมีอะไรมึงต้องเป็นอะไรแน่เลย
เออเอาแบบนั้นแหละเอาเอาแบบเปิดแบบเมื่อกี้นี่แหละ
กูว่ามึงต้องเป็นอะไร
มึงก็อย่างหากูเป็นอยู่เรื่อยเลย
ขอยืดตีนหน่อย
ไม่เป็นแล้ว
ไม่เป็นแล้วเหรอสาบาน
ใช้คำว่าไม่เป็นแล้ว
<laughs> มึงไม่น่าสาบานแปลว่ามึงเป็น
อย่าเลยเดี๋ยวกูตายฟรี
เดี๋ยว เนี่ยเห็นนะลิ้นพันๆกันอะไรกันอะไรเออ
เอานะก็อย่างที่บอกแล้วมันก็มีปัญหาบ้างอะไรบ้างชีวิต
เออเออเรื่องปกติเรื่องปกติอืม
มนุษย์เนาะ ยังรักโลภโกรธหลงอยู่ก็เป็นเรื่องปกติเนาะ
อื ม
โสดครับอย่าลืม
<laughs> ไว้อย่างนี้ก็ได้เหรอ
เอาแม่งดื้อๆอย่างเงี้ยแหละกู
ขายอย่างนี้ได้เลยเหรอโสดเหมือนกันค่ะ
เออ สนใจนะครับเพนด้านล่าง เอาด้วยเหรอ
เอาด้วย
กูนึกว่ากูคนเดียว
เอาด้วยเดี๋ยวมึงขายแล้วกูก็ขายตามเลย
โอ๊ยกลับเข้ามากับคลิปของเราก่อน
อืม
วันนี้เราจะมาดูต่อกันกับซีรีส์ตอนยาวๆไปเลย กับ BLACKPINK ยี่สิบสามหกห้าอ้าว
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
คราวก่อนเราดูตอนสาวๆหาเครื่องปิ้งย่างกันจำได้ไหม
อืมอืมอืมน่ารักมีแต่คนไม่เอาเนื้อเพราะคิดว่าลิซ่าต้องแย่งต้องแบบเลือกเนื้ออะไรเงี้ยทุกคนเสียสละกันสุดฤทธิ์เลยอะ
อืม คน ทุกคนคิดว่าทุกคนต้องเอาของดี
ใช่ใช่
อ่าแต่วันนี้ต่อจากตอนที่แล้วแหละ
เออ อืม
อันนี้ดูแล้วนะบอกก่อนบอกก่อน
เออเป็นอะไรเป็นอะไร
สาวๆจะมาคุยกันสมัยเรื่องประสบการณ์สมัยเป็นเทรนนี่กัน สมัยที่อยู่ด้วยกันสมัยที่ยังอยู่หอพักเดียวกันยังอยู่ตึก
อืม
วาย จี เดียวกัน
อื
พวกเธอผ่านอะไรมาบ้างด้วยกัน
ม เออได้ได้ได้ดู
เออ อันนี้มันจะจะดราม่านิดๆ
อีกแล้วเหรออืมหยิบทิชชู่รอก่อน
เฮ้ย มันอาจจะไม่เศร้าขนาดนี้ก็ได้ เราแข็งแกร่งจะตาย
ไม่ได้นะ
ใช่ไหม อืม ก็เป็น อี พี ที่ห้านะครับ สาวๆมาเล่าประสบการณ์ชีวิตกัน พร้อมยัง
อืมพร้อมสิ
สายเลยแล้วกันถ้างั้น
ใส่มา
ฮานาดูซิก
อืม
นี่ไงกูท่องเกาหลีด้วยเก่งไหม
<laughs> เอามาฟังจริงๆอาจจะผิดก็ได้นะเอามาฟังจริงๆอะไรวะพูดอะไรวะเนี่ย
อ่าเอาก่อน กินตาเจนนี่
ตาแข็งเลยอะตาแข็งเลยอะจำได้เลยอะแบบ
แต่ทุกอย่างแต่ไม่แต่เนื้อ
เขาคิดว่าต้องโดนเลือกไปแล้วอะเนาะ
ดูหน้าสาวๆด้วย
ตลกอะ แต่เขาก็ยังทำกินได้อยู่
ฉันรักคุณแม่ประจำบ้านจริงๆเลยจีซูเนี่ย
อืม
คุณแม่ประจำบ้าน BLACKPINK ขาวจังเลยอ่ะ
เนาะอยากง่ำอ่ะอยากแบบง่ำเงี้ยเอออยากง่ำนางอ่ะ
อันนี้ใส่แอลกอฮอล์ให้นิดนึงด้วยนะ
จริงป่ะ
จะได้แบบพอกึ่มๆพอจะเล่าเรื่องราวหลายๆดูไม่ต้องเขินนะ
บ้าเอาจริงถามจริงจริงเหรอ
จริง จริงงานก็ตั้งใจหานิดนึง
ครั้งหน้าเราเราเราเอาแอลกอฮอล์มากินตอนอัดคลิปด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะโดนแบนเนาะ
เออเหรอเราใส่แก้วแบบที่ไม่มีใครเห็นได้ปะ
พูดถึงอะไรนะ
พูดปุ๊บก็มาเลยเหรอ คอแห้ง
น้ำดำน้ำดำอยู่นะเนี่ย
คือน้ำลายเอือกเลยกู
เรียกว่าให้พอมีความกล้า
อืม
รวยขนาดนั้นแต่ไม่มีตังค์สั่งอาหารกินเลยเมื่อก่อน
ทำไมยังไม่ได้เงินอย่างเงี้ยเหรอ
ยังเป็นเด็กฝึกอยู่ไง
อ๋อ
ทีมงานเราไม่คิดว่าพวกคุณเคยลำบากกัน อยู่กับแมลงสาบด้วย
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวมันใหญ่ไปไหมตะขาบตัวขนาดนี้ เอาแก้วครอบ
ลิซ่านิ่งสุดเลยอ่ะ
ผู้กล้าจับแมงสาบ
โอ้ยข้าก็ข้าก็จับนะข้าก็จับตลอดนะเป็นคนไม่กลัวแมงสาบ
โรเซ่
사람들이 우리가 그 이사한 곳부터 공개를 하기 시작해가지고 와.
โอ้ขออภัยครับ ในชีวิตหอพักไม่ง่ายที่คุณคิด
제가 열다섯 살 때 왔으니까 지금 스물네 살이니까 거의 십 년 진짜.
เอ๊ะด่าอะไรกูเนี่ย
ทำไมกูแบบว่าแค่แบบนึกนึกกำลังด่ามึงก็แบบถึงแล้วเหรอวะหายกระแสจิตแรง
후회해요?
ยากจริง
มึงเขาต้องร้องไห้แน่เลยอ่ะ
딱 도착했는데 엄마 아빠 이제 갈게 했는데 어딜 가?
เหมือนคือพ่อแม่มาแล้วก็พ่อแม่ก็ไปเลย
자고 지내. 내 옆 침대였잖아. 너 울었어? 너 울었어?
ได้รับได้
어리잖아. 나 막 어디가? 막
ร้องแล้วเหรอเจ๊
ร้องแล้ว
จมูกแดงเลย พ่อแม่ก็เอามาปล่อยเลยอะเป็นเด็กที่อยู่กับครอบครัวมาตลอดชีวิตอะ เป็นเราไม่ดี เป็นเรื่องให้หายเครียด จีซูไม่เคยร้องไห้กับอะไร แต่โรเซ่กูตาแดงแจ๋เลย
จมูกจมูกแดงก่ำเลย
우는 게 난 너무 보면 되게 어렵다는 생각이 드는 거지. 우리 어렵지. 나도 엄청 울었는데 뭐.
맞아 맞아.
ถึงก็ร้องไห้เยอะเหมือนกัน
그때 그 시간이 우리 넷이서 제일 끈끈해진 시간들이야. 맞아 맞아. 근데 우리 그 이야기는 빠뜨리면
แต่ถ้าเป็นเราอะเราสำเร็จเราสำเร็จเราคิดไปถึงวันนั้นเราคงไม่ร้องไห้แล้วนะเออ
춤을 춰본 적이 없었어요. 딱 들어서
เต้นไม่เก่งโรเซ่ตอนเป็นเด็กฝึกหัด
제일 먼저 기본기 알려준 거 기억나죠?
แต่สอนพื้นฐานการเต้นให้โรเซ่
일단 기본기를 자기 알려주겠다 해서 이렇게 했는데 진짜 내가 보고
แค่ถ้าเป็นพื้นฐานก็ยากแล้ว
이런 거 처음 해봐요.
เหมือนท่าวอร์มเนอะ
เออแบบว่าแบบมันต้องแบบให้ลงจังหวะก่อนนะเนาะมันถึงจะเป็นไอ้นี่ต่อไปได้อะไรเงี้ย
춤을 춰야 되는데 진짜
กำลังคิดว่าเราทำกันหลายเดือน
보면서 꿈을 키웠어요.
เห็นลิซ่าเต้นแล้วแบบว่าอืม
나는 리사처럼
อยากเต้นดีเหมือนเธอ
리사는 언제나 잘하는 친구.
เข็น
감자쌤한테 너무 감사하면서도 너무 죄송스러운 게 난 진짜 처음에 너무 무서워했는데
맞아 맞아 맞아.
감자쌤이 진짜 혹독하게 가르쳤잖아. 너는 그때 진짜 내가 막 감자쌤 이러니까 막 맞아, 나 맨날 감자 감자 선생님? 감자 선생님? 아, 누구? 왜 울어? 이러면서 나 잘하고 싶은데 막 이러면서. 근데 진짜 지금 생각해보면 그 감자쌤이 그렇게 해주셔서
Potato
빠른 시간 안에 이렇게 확 늘 수 있었던 것 같아.
다행이다, 그치? 우리 감자쌤한테 배워서.
คุณครูมันฝรั่งนี่อะไรคุณครู
잡고 잡고 누구는 누르고 누구는 그냥 가. 이쪽 같이 해야 될 것 같아.
พี่นี่ก็ตามจริงๆนะขอให้ได้เริ่มอะ
나는 나 감자쌤한테 춤을 배운 게 되게 뿌듯해. 왜냐면 감자쌤 우리 마지막으로 배웠잖아.
맞아, 우리가 마지막이었어. 근데 우리가 막 연습 거야. 감자쌤 나 안 겪어봤으면서 이런 말 할 수 있지. 감자쌤 안 겪어봤으면
จะพูดมันยาก
아니 그거 기억나? 동대문 갔던 사람.
나.
ของเดมุน
너 없었구나. 다른 친구였나 봐. 그 뭐지? 그래? 우리 물방 너 그거 맞아 맞아. 그리고
เส้นไม่รู้เรื่อง
우리가 우리가
우리 댄스.
เพราะโรเซ่มาหลังสุดไง
아, 재밌었어. 나 그런 거 너무 재밌었어.
아, 그건
재밌었어.
아, 그거 재밌어 보였지?
너 어디, 너 어디서 태국 갔어?
아니, 얘 다른 팀.
다른 팀.
ลิซ่าไม่ได้ไปไหนกับเพื่อนวะ
팀이 이제 맨날 내시궁에 너 이렇게도 나눠봤다 이렇게도 나눠봤다 하는데 남겨진 사람이 막 제발 제발 나도 버려가.
내가 계속 제발.
맞아 맞아
제발. 아니 그때는 우리 막 다 막 열일곱 열여덟 막 이러니까 뭐, 뭘만 해도 웃긴 거예요. 막 뭐 굴러가도 막. 우리 평가? 월말 평가가 제일
การประเมินรายเดือนดีที่สุด ดีอยู่คนเดียวคนอื่นไม่ดีด้วย
야, 월말 평가가 제일 재밌었어.
จะบอกว่าอะไรดีที่สุดวะคือลิซ่าชอบไง
그때
แต่คนอื่นมันเครียดไง
그래도 약간 좀 즐거운 시간 있었지 않았어요?
서로 있으면서 노래 같은 것도 같이 하고 막
พวกเธอร้องเพลงตอนเป็นเด็กฝึกหัด
그죠, 그쵸.
평가할 때는 저희 곡이 없었으니까. 아, 예전에는 완전
거의 있는 노래 다 찾아보고 막 백 곡은 넘게.
맞아 진짜.
อื้อหือ
아, 그때가 제일 재밌었는데.
เอ๊ะเจลิซ่า
어디?
어디요?
어디요? 어디요? 어디?
พอเขาคุยกันก็แอบกอดกัน
네.
จะให้ดีดกีตาร์แน่เลยอ่ะ
ว้าวว้าว
이거 나 연습생 때 썼던 기타인데. 아직도 이거밖에 안 써요. 어쿠스틱.
ใช้ตัวเดียวมาตลอดเลยกีตาร์
เนี่ยไอ้แกะชุลมุนไม่ได้เลย
สำหรับคนเล่นกีตาร์นะถ้าตัวไหนมันเข้ามือมันจะตลอด
ตลอดใช่ไหม
매직 코드예요.
เดี๋ยวเล่นกีตาร์เก่งกว่ากู
บ้าจริงเหรอ มึงไม่ได้ฝึกไง เมื่อก่อนมึงก็เป็นแบบอันดับต้นๆอยู่นะ
소리가.
내가
놀랐어.
เอ๊ะ
เนี่ยกอดเขาไปทั่ว
มานีมานีอีลามานี
มานี่
ทำลา
บักบอ
เสียงโรเซ่
น่ารักเนอะมึงแล้วอากาศเย็นๆอย่างเงี้ย เห็นบรรยากาศเงี้ยอืมอยากกินเบียร์เลยอ่ะ
다른 노래 껴봐봐.
เชิญในวัน
อืม
ไปอ้อนพี่อีกแล้ว
เออ
เสียงคอรัส
โอ้โหเสียงแบบ เสียงขนลุกเลยอ่ะ เสียงแบบโคตรน่ารักเลย
สนุกคู่นั้นกันละ
맞는 코드.
อ๋อแล้วน้องสาวเล่นอะไรพี่สาวต้องเล่นด้วย
เห็นแล้วเจ็บนิ้วเลยอะ ตอนดีดเจ็บไหม
มันชินแล้วอ่ะ
หรอ
เออ แต่พอตอนเลิกเล่นไม่นานกลับมาจับมันก็เจ็บนะ
หนอ
มันเนื้อมันไม่เหมือนเดิมไง
เออความด้านมันหายไป
อ่า เมาแล้วลิซ่า
เออ หันมาทีไม่เอานะหันมาทีหลับ
หันมาอีกนั่งอยู่
<laughs> มีแมวด้วยอ่ะ
ไม่คุยไม่อะไร เฮ้ยใช่จริงด้วย
แมวใคร
แม่ของร้านอืม
แมวแถวนั้น
아, 진짜 추억 속으로다.
รู้สึกอาย
이걸 밤새 했잖아.
그래서 우리 다섯 시, 다섯 시까지 해가 뜨는데.
우리 막 우리 회사 노래도 다 했잖아 그때. 진짜 다 했어.
맨날 호주에서 집에서 혼자서 치다가 이렇게 친구들이 같이 해주니까 막 너무 행복했었어.
진짜 재밌었는데.
근데 네, 이런 시간을 가진 게 되게 좋은 것 같 고
맞아. 맞아, 맞아, 맞아.
서로에 대한 소중함과
알았어? 알았어?
부장을 잊지 말라고.
มีใช่ไหมประธาน
결국 끝은 부장.
ใช่ครับไม่บทนี้ใช่ไหม
근데 나는 진짜 멤버들이 다 이렇게 다시 하나로 이렇게 빛으로 보였으면 좋겠어.
เข้าหมดดราม่าอีกแล้ว
잘해봅 시다, 여러분. 네.
이거 이거 이거.
ยกแก้วยกแก้ว
잘해봅시 다.
잘해봅 시다.
화이팅!
เหมือนแก้วโรเซ่จะเปลี่ยนเป็นเบียร์แล้วเลยวะ
สีมันใสๆใช่ไหมเนี่ยน้ำเปล่าหรือเปล่า
เออ
เขาคงไม่ให้น้องดื่มหรอก
안녕하세 요.
ไม่กิน
이거 어떻게 놔야 되지? 이름 잘 안 보이는데 이건 지 수,
ส่งกล่องลึกลับ
채영, 여기 지수, 채영.
จีซูกับแชยองสองกล่อง
궁금해하실 것 같아요. 우리의 외모가 왜 이렇게 다른 세상 사람들 인 지.
ผมขาวยังสวยอะมึงลองกูไปทำผมขาวดิยายยาย
ทำไมคิ้วเป็นอย่างนั้นกันวะ
막 엄청 세.
음추.
เออหรือเขาแต่งคิ้วแบบ เออเกาหลีไงคิ้วเขาต้องอ่อนเออหน้าดูเด็กอืม
เหรอ
끝나고
บางมาก
언박싱을 하려고 상을 드렸습니다.
한 달 반 전에 저희가 만든 도자기 드디어 나왔습니다.
나 이거 해, 이거 해, 이거, 이거 해. 어떻게?
ตอนแรก
힙선이?
어.
이런 거 있지 않아?
힙합 선인장. 재밌다.
เหมือนตามงานวัดบ้านเราป่ะไอเอ
그러면 은 이 결과가 나오면
ระบายสีแฮร์รี่พอตเตอร์
เรื่องโกรธไง
은 또
เออ
알려드리도록
ว้าว
나 빨리 열어보고 싶어.
อ๋อ
네, 언니부터 열어보 십시오.
ที่ไปทำกันไว้ของส่งมาแล้วเครื่องปั้นดินเผา
อืม
까주세요. 언니 긴장돼 나 지금 좀.
ไอ้ยาเครื่องมาสวยใช่ไหม
언니 마음에 들어. 어떡해? 네? 예뻐. 나 옛날 보고 싶어 이거.
อ้าว
이뻐 언니. 와 대박. 나 완전 금손 아니야 이 정도면?
อันนี้น่ารักอันนี้อันนี้แบบดูเป็นไอ้นี่ดีเนาะ
กล้องแอบ
อืม
ไงจะบองเพชร
입선이. 야 진짜 잘 만들어졌는데? 이렇게 해야지.
앞접시예요.
에보카도.
제 에보카도.
เอาเวอร์แค่เดิน
너 찍고 있는 거야?
จะบองเพชร
บองเพชรน่ารักจัง
나 충격적이다. 언제부터? 아, 나 모르겠는데.
อ้าโถเอ้ยลูก
สาวๆลืมกดถ่าย
하나도 안 찍은 것 같은데?
เอ้ย
เขิน
몰라. 아, 몰라. 하나도 안 찍혔어.
ไม่ได้มีการบันทึกไว้
어쩌지? Why?
<laughs>
우리 백
เอาใหม่จี
갑자기 짠.
เสียน้ำตา
그게 아니라 우리 지금 끼가 존나 커져갖고 아, 진짜 꺼졌다고. 아니야, 다시는 못 찍을 것 같은 데.
วิญญาณออกจากร่างแป๊บ
애매한. 장난 아니다. 근데 이미 난 우리의 리액션을 다 써버렸어.
มันก็เหมือนเราเลยถ้าเราทำอะไรไปแล้วเรามาอัดใหม่อ่ะ
มันก็ไม่เหมือนเดิมแล้วมันก็คงไม่เหมือนเดิมเอ
เออ มันก็จะเขินๆ
อ
언니 리액션 해줘.
와! 안 될 것 같아.
희선이만 잘 됐어.
색깔 완전 잘 칠했어.
그니까. 이거 진짜 잘 칠해줬나 본 것 같아. 마음에 들어.
믿기지 않겠지만 밥그릇.
근데 이건 진짜 귀여워.
근데 난 이거는 조 금 애매한 거 같아.
เสียไว้ไม่กินหม้อข้าว
차라리 조금 높았으면 국, 국 접시로 썼을 텐 데
음. 반찬!
약간
반찬 접시.
어, 반찬 접시 정도는 괜찮다.
김 치 넣 고.
그 러면 엄 마한테 줘야지. 엄마 거, 엄마 거.
이건 좀 성공했어, 솔직 히.
나 이거 진짜 이게 앞접시지.
นี่ช่วงคนอวดชาม
이거는 성공했습니다.
저희의 언박싱이
ภูมิใจอ่ะมึงทำเองแต่ทำไมทำสวยขนาดเนี้ยเขาต้องเกาให้แน่เลยอ่ะเขาต้องแบบ
เบื้องหลังกูว่า
귀여워.
แมวแน่เลย
เออไอตัวที่ข้าบอกไง
อ้าวจ๋อย
너 너무 특이해.
เป็นแมวตลก
어 쩜 이래?
ทาสแมว
They are don't feel like doing anything, nothing at all. Nothing at all.
แมวมาอีกแล้ว
แมวเป็นสัตว์อินดี้
แล้วแต่อารมณ์สุดๆโอ้โหว้าววิวเงี้ยวเงี้ยว ไม่มีอะไรจะพูดกัน
ส่งส่งเสียงแทนไม่รู้จะพูดอะไร ก็
เป็นไง
ก็
ยี่สิบสี่ทับสามหกห้า อี พี ที่ห้าสาวๆมานั่งเล่าความหวัง
มันคือความหลังที่ทุกคนมันต้องมีอะเนาะเพื่อนๆเนาะเหมือนแบบ
อืม
ถ้าเราทำอะไรกันในกลุ่มเหมือนเราอย่างเงี้ย
สมัยเรียน
อ่ะเออสมัยเรียนเราไปนั่งกินกันเราก็เชี่ยสมัยเรียนเออตอนนี้มึงเอออย่างงี้อย่างงี้ไว้เออตอนนั้นคิด
อ่า นึกถึง
เออแล้ว
มาคุยเรื่องสาวๆดีกว่า
<laughs> เรื่องสาวๆด้วย
เออ เนี่ยมีผู้ล่าแมลงสาบด้วยเป็นไง
ลิซ่าทำหน้าที่เดียวกับเอเลย
<laughs> ทำไมอ่ะ
จริงๆทุกครั้งถ้าเกิดไปไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้ามีคนกลัวแมงสาบแล้วเราไปด้วยอ่ะคือเราไม่กลัวไงเราไม่กลัวแมงสาบก็เอาทิชชู่อ่ะโปะแล้วหยิบได้เลยนะ
โหดมาก
เคยตีแบบว่าใช้ทิชชู่ตีแล้วเอามือตีไปให้มันตายคามือก็มี
นี่ไม่ค่อยตีส่วนใหญ่เตะมันไป ตายฝ่ามือ
มันก็กลับมาอีกแต่ถ้ามันบินอ่ะก็กลัวอยู่นะเพราะว่าแม่งบังคับทิศทางไม่ได้แมงสาบเออแมงสาบเป็นสัตว์
เออเอออันเนี้ย ออกไปแมงมา
เออมันเป็นสัตว์ที่กวนตีนอ่ะเหมือนแบบเหมือนเราหนีแม่งยิ่งวิ่งเข้าหา
นี่ก็ไปกิ้งบอกแมวอินดี้แมงสาบอาจจะอินดี้กว่าก็ได้เลย
เออ เออมันเป็นอย่างนั้นแต่ว่าด้วยความที่ถ้าเกิดยิ่งคนกลัว
เออ ประมาณเอ๊ะมาไม่ไม่มาหรอกมั
เอ้อ
งลองเข้าไปลองเชิงมึงเนี่ยเดินเดินปุ๊บแมงบินเลยเออ
ใช่ จริงจริงแมงสาบแม่งเป็นอะไรอย่างนั้นจริงเออ
ตั้งนานไม่บินเออกะว่าเดี๋ยวบินกูจะใส่แม่งกลางอากาศอ่าแม่งไปหมดรู
ไม่ได้นะแมงสาบอะเราไอ้นี่มันกลางอากาศไม่เคยได้พอมันบินปุ๊บ
สวปมันไม่ได้
พอมันบินปุ๊บความกลัวมาเลยนะเรารู้สึกแบบขยงขามันไงอืม
มันโยก เออรู้ <laughs> จริงจริงจริง
เนาะขาแม่งแบบเป็นขนๆเออเออเวลาโดนแล้วมันเจ็บไง
สัตว์ตระกูลขาที่มันแบบมีขนขนน้ำแหลมน้ำน้ำเลยนะ อืมนี่ไม่ได้ปราบแค่ อ่าแมงสาบนะเมื่อกี้มี ตะขาบด้วย
ตะขาบ ตะขาบไม่กล้า
ดูตรงเซ่ทำมือตะขาบตัวเท่านี้
เรากลัวมันต่อย โอ้ยใหญ่ไป
ตะขาบอะไรวะ
ใหญ่ไปเยอะ
นั่นงูอะ
<laughs> ตะขาบอะไร
เออ
อืมตะขาบในฝัน
แต่ว่าทีมงานเขาบอกว่าเขาให้กินจริงๆนะพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เออประมาณว่าเพื่อให้สาวๆเนี่ย
จริงเหรอ นิดนิดอย่างเงี้ยเหรอ
อ่ากลิ่มกลิ่มพอที่จะกล้าเล่าเรื่องอะไรที่แบบเหมือนเป็นความลับ
อืม
เรื่องอะไรที่แบบว่าบางเรื่องแบบอาจจะไม่เคยได้ยินอะไรเงี้ยอ่าเขาเรียกว่าเพิ่มความกล้าเออเคยไหมเคยแบบไปนั่งกับเพื่อนแบบเฮ้ยอยากรู้เรื่องอะไรมึงแอบแอบเอาเหล้าให้มึงกินเนี่ยอะไรเงี้ย
อืม ไม่ก็ถามเลยไม่บอกก็ไม่บอก
เอางั้นเลยเหรอไม่อยากรู้เลยอ่ะ
ไม่ ก็กินเออกินเหล้ากันก็กินอะไรอย่างเงี้ยเออเดี๋ยวมึงอยากเล่ามึงก็เล่าเองอะไรอย่างเงี้ยเอออย่าไปอย่าไปแกล้งเขาเนี่ยมันความลับก็คือความลับเออ
ดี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  เออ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 เข้าท่าเว้ย เออ เห็นไหมจะจะชอบประโยคตอนต้นเลยนะที่แบบว่า แค่ตอนมาอยู่ใหม่ๆแค่สารอาหารกินยังไม่มี
อืมอืม
เออมันมันเป็นการบอกว่าเราทีมงานบอกว่าเอาพวกคุณไม่ได้แบบอยู่กันแบบสุขสบายเหรอ คือว่าสาวๆมันไม่ได้มาอยู่กันแบบสุขสบายนะทุกคนอยู่
ไม่ใช่หรอก ทุกคนถึงถึงถึงอันเนี้ยพอฟังอันเนี้ยเราก็คิดไปถึงอย่างนี้ได้เลยนะว่า
อือฮึ
แต่ละคนอ่ะไม่ใช่ว่ามาจากพื้นฐานครอบครัวที่แบบ ไม่มีต้นทุนเลยไม่ใช่เพียงแต่ว่าพอมาอยู่รวมกันอ่ะ
อ่า ใช่
ก็เหมือนกับเป็นการเริ่มอ่ะเนาะเออใช่ใช้ชีวิตร่วมกันแล้วก็คือเรายังไม่รู้ด้วยซ้ำใครจะไปรู้ว่าจริงๆแล้วเขาอาจจะต้องแชร์ค่าห้องกันด้วยซ้ำถูกป่ะเอออันนี้เราไม่รู้ไง
อ่ะก็ต้องใช้ชีวิตร่วมกัน <laughs> อันนี้ไม่แชร์หรอกตึกของเขา
ไม่เข้าใจแต่หมายถึงแบบว่ามึงมันค่าใช้จ่ายอะที่มันมีมาเขาอาจจะสอนให้จัดสรรปันส่วนยังไงอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม อ่าจะเป็นอย่างนั้นก็ได้
เอออาจจะมีการหักนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้รู้คุณค่าอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม อ่าแต่ก็เหมือนแบบเขาก็เหมือนสอนเด็กไปด้วยนะเพราะว่าทุกคนมาก็ยังเป็นเด็กอยู่เลยจริงๆแล้วก็ยังเป็นเด็กวัยสิบสี่สิบห้ามันยังเป็นเด็กอยู่เลย
อาจจะ ใช่ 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 ใช่เนี่ยสิ่งที่อยากจะสื่อก็คือมันเหมือนเป็นการสอนอะให้แบบเห็นคุณค่าของอะไรหลายๆอย่างแล้วยิ่งการอยู่รวมกัน่อะอันเนี้ย
ใช่ไหม อืม ใช
ทำให้สี่คนเนี้ยยิ่งมีคุณภาพนะเหมือนเขาเคารพความเป็นแบบ ความเป็นส่วนตัวกันด้วยนะถึงเขาจะดูสนิทกันแต่ดูเขาก็ไม่ได้แบบเห็นปะไม่ได้ไม่ได้ก้าวก่ายอะอืมก็ดีอะถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆจริงๆอืม
อืม ใช่ อุ้ย ใช่ฮะ ดูกี่ทีพวกนี้ก็รักกันเหลือเกินเนาะ
นะยังไม่เห็นมีใครแบบ
<laughs>
มีใครไม่ดูแล้วไม่มีใครที่ไม่ชอบกันเลยอะไรเงี้ย
ใช่ รักกันมากด้วย
รักกันส่งเสริมกันทุกอย่างอืมน่ารัก
อืม ชอบฟังโรเซ่เล่นกีตาร์มากเลย
มีเสน่ห์สุดๆเลยอะเสียงก็น่ารักน่ารัก
ฉันเขินเขาเลยอะ
เสียงดีอ่ะเออหนูอยากจะง่ำนางจริงๆนะอยากง่ำอย่างนี้มันเขี้ยว
<laughs> นี่แหละเหตุผลที่ลิซ่าชอบฟัดเธอเหลือเกิน
โอ้มันเขี้ยวนางอ่ะ
เอ๊ะพูดถึงลิซ่าชอบฟัด คลิปหน้าพาไปดูเลยดีกว่าไหม
อะไรหรอ
<laughs> โอเคครับก็จบกันไปกับช่วง
อะไรหรอเพื่อน
เอ เอ Reaction นะครับ กับ คลิปวิดีโอ BLACKPINK ยี่สิบสี่ สามหกห้า อี พี ที่ห้า
ใช่
นะฮะเออเดี๋ยวเราก็จะทำต่อไปเรื่อยๆแหละตราบใดที่
อี
เอ ยังกลับมาทำคลิปให้กับเราเรื่อยๆอี
อี พี ที่ห้าความหลัง
พีที่ห้า
เออเราต้องมีชื่อ
อื มชื่อไทย
ความหลังเออความหลัง
อีพีที่ห้า แมงสาบที่รัก <laughs> โอเค จบกันไปจริง
จ้ะ
จบกันจริง
จริงๆแล้ว
ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราด้วยนะครับ
ไลค์กดแชร์กด subscribe
และที่สำคัญอย่าลืมไปตามใน Facebook Fanpage
ค่ะ
เอ เอ Reaction เขียนเหมือนชื่อช่องเดียเลย นะ
เป๊ะเป๊ะ
อ่าเข้าไปกดติดตามกันหน่อย
ค่ะ
แม้เอมันจะไม่ค่อยมากดอะไรก็ติดตามกันหน่อย
กดติดตามหน่อยเดี๋ยวแต่ถ้าเขามีเวลามีว่างอะไรเข้าไปดูแน่นอน
ถ้าครบ ร้อยคนอย่างที่บอกครับรูปชุดว่ายน้ำมาแน่นอน
นะ ชุดว่ายน้ำอ๋อชุดว่ายน้ำวางขายเฉยๆเหรอ
ใช่เป็นรูปชุดยังวาโก้
เออได้แล้วยางยืดๆหน่อยเออยางยืดๆหน่อยได้
ไม่ไม่มีมึงไม่เกี่ยว อ่ะเพลงดังกระดิกติกโป๊ะ
<laughs>
โอเค จบไปจริงๆแล้วคลิปหน้าเป็นคลิปอะไรหรือคลิปยังไงนั้นนะเยอะอยู่นี้ลืมเลย อย่าลืมกลับมาคอมเมนต์กันเหมือนเดิมเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ได้กลับมาละ อ่านด้วย
ได้ได้เดี๋ยวเข้าไปอ่านเออไม่ได้อ่านไม่ได้ดูจริงๆขอโทษเอาขออภัยเพราะว่าเพิ่งเพิ่งเปลี่ยนเหมือนเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตนิดนึงตอนนี้อืม
พวกบอก ยุ่งยุ่งต้องเข้าใจเนาะ อื ม จนอยู่ในช่วง เรานี่ไม่ไม่ใช่พูดหัวเลี้ยวหัวต่อของคนแล้วนะอายุ แต่ก็มาเจอจุดเปลี่ยนของช่วงนี้ทั้งคู่เลยนะ
ทุกคนแม่งต้องเจอ
นะ
เออเปลี่ยนเถอะยังมียังมีแรงเปลี่ยนอยากเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนเลยจริงๆอืม
แล้ว อ่า เวลาครับเราไม่สามารถเลือกได้หรอกว่าอะไรมันจะเข้ามาตอนไหน
ใช่ คนเราเลือกเกิดไม่ได้
ทำแบบนี้
เลือกที่จะไม่เกิดก็ไม่ได้
เดี๋ยว ยกเว้น มัน ราคา
ไอ้อะไร เนี่ย ไปไปไปโอเคบ๊ายบายค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวมันจะยิ่งยาวเออเนี่ย
ทะลึ่ง ไปแล้ว
หัวคิดมันมีแต่ อะไรอยู่ไม่รู้
เอ้ย
เออเออว่าแล้วก็หาเบียร์มากินด้วยแล้วเออคุยกันเรื่องอย่างว่าดีกว่า
ไปไปไป